ครับผมช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางไทยเที่ยงนะครับ ไทยปิดเที่ยง ปิด 12:30 นนะครับเมื่อเช้าไทยเช้า 3 เด้ง 38 เด้งบนล่างนะครับเสียดายเจาะไม่เข้านะครับ มาเบิ้ล 73398 นะครับ เสียดายเสียดายแต่ใครรูดก็เด้งไปนะครับ 2 ตัว ใครเล่นตัวฟันก็ยังมานะครับ ขารูดมานะครับ โอเคครับ ไทยปิดเที่ยง เด่นครับ 83 ครับ ฟัน 8 นะครับ ขารูดขาวิ่งจัด 8 นะครับ เจาะครับ 28 48 78 ครับ แล้วก็ชุด 3 ครับ 32 43 63 ครับ 100 ใส่ 3 ครับ 100 ใส่ 3ครับประมาณนี้ครับไทยปิดเที่ยงเนาะ ก็ลองพิจารณาดูครับไทยปิดเที่ยงเช้าเด้งไปแล้วนะครับ เด้งไปแล้วก็ขอให้มาบ่ายต่อเนาะแต่เจาะยังไม่ค่อยเข้าก็ลองพิจารณาดูครับ ลองพิจารณาดู ไทยปิดเที่ยงถ้าชอบก็ชอบ 28ไม่ผมลืม 83 ขอประทานโทษ ลืม 83 ตัดอะไรทิ้งดี 32 โอเค 43 ลืม 83 ลืมตัวมันเองครับ 83 โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลุ้นกันครับตอนเที่ยง 30 นาทีครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอให้เดินต่อครับ ขอให้เดินต่อสำหรับขารูดก็ แนะนำรูดไปก่อนเนาะแนะนำรูดไปก่อน <laughs> ยังเจาะไม่เข้าเมื่อเช้าเสียดายมาเบิ้ลอีก แต่จริงนั้นน่าจะติดเบิ้ลไว้พูดถึงนะ ประเดิมวันแรกเบิ้ลเลยไทยหุ้นไทยนี่ โอเคครับหุ้นไทยปิดเที่ยงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเที่ยง 30 นาทีครับก็ขอให้รวยต่อนะครับ ขอให้รวยต่อครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จากช่องอาร์ตนิเคอินะครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ